ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ช่อง Xanooker กับคลิปรีวิวของเล่นที่มากกว่า แปดสิบ คลิป ของเล่นที่ได้รีวิวมาทั้งหมดในปีนี้ ของเล่นชิ้นไหนจะถูกใจเขามากที่สุดกันนะ โยก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็พบกันอีกแล้วเนาะกับช่อง Xanooker ฮะก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปพิเศษที่ผมได้ทำขึ้นมาเพื่อส่งท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นคลิปจัดอันดับของเล่นที่ชอบที่สุดที่ได้รีวิวมาทั้งหมดในปีนี้นั่นเองนะครับผมก็จาก แปดสิบ กว่าคลิปที่ผมได้ทำมาทั้งหมดในปีนี้นะฮะผมก็จะทำการจัดอันดับ top สิบ ของเล่นที่ผมชื่นชอบมากที่สุดโดนใจผมมากที่สุดแล้วก็ spark ใจผมมากที่สุดในปีนี้เลยนั่นเองก็ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าผลการจัดอันดับนี้เนี่ยไม่ได้เป็นผลของทาง Official นะฮะแต่เป็นผลที่ผมได้จัดทำขึ้นมาตามความชื่นชอบของตัวเองล้วนๆนะครับผมซึ่งเกณฑ์ในการจัดอันดับนะฮะผมก็จะดูหลักๆตรงที่ลูกเล่นแสงสีแล้วก็เสียงความคุ้มค่าและอย่างสุดท้ายนะฮะก็จะเป็นคะแนนความอวยล้วนๆนั่นเองนะครับผมซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะว่าการจัดอันดับครั้งนี้เนี่ยก็เอาตามใจของตัวเองล้วนๆเลยนะฮะก็ขอให้ทุกท่านได้ดูแบบเพลินๆคลายเครียดเพื่อรอเขาดาวในคืนวันสิ้นปีนี้ไปพร้อมๆกันเลยนั่นเองไหนครับผมเอาละฮะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปดูการจัดอันดับกันได้เลยจ้า อันดับที่สิบ ดี เอ็กซ์ กัส Spark Lens สำหรับ ดี เอ็กซ์ ชิ้นนี้นะฮะก็จะเป็นอุปกรณ์แปลงร่างของ Ultraman Trigger นั่นเองสำหรับการดีไซน์นะฮะก็จะเป็นการนำเอา Spark Lens และ กัส Hyper Gun จากซีรีส์ของ Ultraman ทีก้ามาเป็น ref แล้วก็ mix เข้าด้วยกันจนก่อเกิดมาเป็นไอเทมใหม่ของ New Generation ทีก้าชิ้นนี้นั่นเองนะฮะสำหรับการดีไซน์นะฮะสำหรับผมก็มองว่ามันเป็นอะไรที่ดูเรียบหรูไม่เยอะแล้วก็ไม่รกจนเกินไปนะฮะอยู่ในระดับที่พอดีพอดีสำหรับลูกเล่นนะฮะก็จะเป็นการนำเอา gimmick item อย่างกัส Hyper Key มาเสียบเข้าไปเพื่อใช้ในการแปลงร่างหรือใช้พลังของไคจูตัวต่างๆได้นั่นเองก็สำหรับที่ผมเลือกให้มาอยู่ในอันดับที่สิบนะฮะก็ถึงแม้ว่าจะถูกใจในด้านของการดีไซน์นะครับผมแต่สำหรับตัวลูกเล่นเนี่ยถ้าหากเทียบกับซีรีส์ก่อนหน้าอย่างอุลตร้าแมนเซตก็อาจจะมีเสียงแล้วก็ลูกเล่นที่ดูน้อยเกินไปสักหน่อยนั่นเองนะฮะดังนั้นเนี่ยสำหรับเจ้าไอเทมชิ้นนี้ส่วนตัวผมแล้วก็อาจจะไม่ได้ชอบเป็นพิเศษนะฮะก็เลยขอให้อยู่ในอันดับที่สิบไปนั่นเองนะครับผม อันดับที่ เก้า นะฮะ ดี เอ็กซ์ Revice Driver ก็สำหรับไอเทมชิ้นนี้นะฮะก็จะเป็นอุปกรณ์แปลงร่างของ Mask Rider Revice Mask Rider คนที่ สาม แห่งยุคเรวะ ก็สำหรับเจ้าของเล่นชิ้นนี้นะฮะก็จะเป็นการนำเอาไอเทมที่ชื่อว่า Bite Stamp มาปั๊มลงบนเข็มขัด แล้วก็เสียบลงไปเพื่อทำการเฮนชินนั่นเองสำหรับตัวลูกเล่นนะฮะผมก็มองว่าเป็นอะไรที่ดูน่าสนใจมากในระดับหนึ่งนะครับผมแต่สำหรับเหตุผลที่ผมให้มาอยู่ในอันดับที่ เก้า เนี่ยก็เนื่องจากว่าตัวเข็มขัดเส้นนี้นะฮะถ้าเทียบกับเข็มขัดของไรเดอร์เส้นอื่นๆเนี่ยผมมองว่ามันดูเปราะบางกว่าทุกเส้นที่ผ่านๆมาเลยนะฮะตัวจอนะครับผมสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาก็จริง แต่ถ้าหากว่าเราโยกคันบังคับไม่ดีเนี่ยตัวจอมันก็อาจจะมีการตกร่องหรือติดค้างได้นะฮะแล้วก็หากว่าเราเล่นไปนานๆเนี่ยนะครับผมตัวผงแม่เหล็กตรงจอของเข็มขัดนะครับผมมันก็อาจจะมีการเสื่อมสภาพจนทำให้ภาพหน้าจอที่ประทับไปเนี่ยมันอาจจะไม่ชัดนะครับผมดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่ามันเป็นเข็มขัดที่มีปัญหาเยอะที่สุดฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีไรเดอร์เลย ก็เลยจัดให้มาอยู่ในอันดับที่ เก้า นะฮะ อันดับที่ แปด นะฮะ ดี เอ็กซ์ มูเมคิงเคียวมุ ซึ่งเข็มขัดชิ้นนี้ก็จะเป็นหนึ่งในงานพรีบันไดนั่นเอง ก็ถึงแม้ว่าตัวเข็มขัดนะฮะจะเป็นการย้อมมาจากตัวเซเคิงซอสไดรเวอร์นะครับผมแต่ว่าตัวลูกเล่นแล้วก็เสียงต่างๆเนี่ยนะฮะก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย ซึ่งสิ่งที่ผมชอบที่สุดในดาบเล่มนี้นะฮะนั่นก็คือตัวระบบสแกน ที่มันสามารถสแกน Wonder Ride Book ได้เกือบทั้งหมดเลยนั่นเองไหนครับผม ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่ามันเป็นของเล่นที่ทำลูกเล่นออกมาได้ดูคุ้มราคามากชิ้นหนึ่งเลยนั่นเองนะฮะแต่ถ้าหากเอาตามความรู้สึกของผมนะครับผมผมก็รู้สึกว่าไม่ได้ชอบเป็นพิเศษ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยขอให้พี่แกเนี่ยอยู่ในอันดับที่ แปด ไปนั่นเองนะครับผม อันดับที่เจ็ดนะฮะ โปรปิก้า ดิจิรินโต ขนาด หนึ่งต่อหนึ่ง นั่นเองนะครับผม ซึ่งนี่ก็จะเป็นดาบนิจิรินที่ตัวคามาโดะทันจิโร่ใช้ในการปราบอสูรนั่นเองนะฮะ และสำหรับดาบเล่มนี้นะฮะทางบันไดเนี่ยเขาก็ได้ผลิตเป็นขนาดสเกลหนึ่งต่อหนึ่งขึ้นมาขายนั่นเอง ก็สำหรับดาบเล่มนี้นะฮะก็จะมีเสียงพากย์ทันจิโร่พูดประโยคสำคัญสำคัญในอนิเมะออกมาเยอะแยะพอสมควรนะฮะ และนอกจากนั้นฮะตัวดาบเล่มนี้เนี่ยก็ยังได้มีการแถมเพลงกูเรนเกะเพลงเปิดของดาบพิฆาตอสูรมาใส่ไว้ในดาบเล่มนี้ด้วยนั่นเองนะฮะ และด้วยความที่มันเป็นดาบซามูไรแบบญี่ปุ่นนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะเป็นของเล่นพลาสติกก็ตามเนี่ยเราก็สามารถนำเอามันมาประดับตกแต่งห้องเพื่อเสริมบารมีให้ห้องเราดูความเป็นญี่ปุ่นได้อีกด้วยนั่นเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยด้วยความที่มันเป็นสเกลขนาดหนึ่งต่อหนึ่งบวกกับความที่เป็นติ่งญี่ปุ่นแบบจ๋าๆของผมแล้วนะฮะก็โดนใจอยู่พอสมควรดังนั้นก็เลยให้พี่แกเนี่ยมาอยู่ในอันดับที่เจ็ดนั่นเองนะครับผมอันดับที่หกนะฮะเซเค็งซอสไดรเวอร์เวอร์ชั่น แปดสิบ เซนติเมตรนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ของ Mask Rider Saber ที่ทางบันไดเนี่ยได้ทำการนำเอาดาบแบบ ดี เอส นะฮะไปยืดขยายให้มันดู full scale มากยิ่งขึ้นแล้วก็เอาออกมาขายนั่นเองนะครับผมก็สำหรับผมที่เป็นคนที่ชื่นชอบของเล่นจากซีรีส์ของ Mask Rider Saber เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยนะฮะก็ไม่พลาดนะครับผมที่จะซื้อดาบเล่มนี้มาเก็บสะสมเอาไว้นั่นเองนะฮะแล้วเมื่อพอซื้อมานะฮะก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะฮะถึงแม้ว่าตัวลูกเล่นของมันเนี่ยอาจจะดูกักกักไปสักหน่อยแต่ด้วยจากขนาดของมันนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าดูจากความคุ้มค่าความพอใจบวกกับแรงอวยของเล่นจากซีรีส์ของ Mask Rider Saber เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยผมก็เลยให้พี่แกมาอยู่ที่อันดับที่หกเลยนั่นเองนะครับผม อันดับที่ห้านะฮะก็จะเป็น ดี เอส Gear Daringer อุปกรณ์แปลงร่างของ Two Kaiser นั่นเองนะฮะซึ่งตัวของเล่นชิ้นนี้นะครับผมก็ไม่ต้องบอกสรรพคุณอะไรมากมายนะฮะเมื่อทำการเซตเกียร์ลงไปแล้วเนี่ยก็ทำการหมุนพังงาเรือนะฮะแล้วก็จะมีเสียงเพลงที่ชวนให้หน้าลุกขึ้นมาเต้นดังออกมานั่นเองนะครับผมและไม่พอนะฮะในช่วงเสียงเพลง Standby Phase ตอนแปลงร่างเนี่ยหากว่าเราทำการเขย่าเจ้าตัว Daringer นี้นะครับผมก็จะมีเสียงการเคาะจังหวะดังออกมาอยู่เรื่อยๆนะฮะก็สำหรับผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นของเล่นที่ทำออกมาได้สนุกแล้วก็เพลิดเพลินมากชิ้นหนึ่งเลยก็ว่าได้และด้วยความที่สนุกไปกับเสียงเพลงและการเต้นแปลงร่างแบบทูไคเซอร์เนี่ยก็ทำให้ผมรู้สึกว่าชอบเจ้าตัวนี้มากในระดับหนึ่งก็ให้มาอยู่ในอันดับที่ห้าไปนั่นเอง อันดับที่สี่ครับผมก็จะเป็น ดี เอ็กซ์ Gundephone ห้าสิบ ซึ่งนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์มือถือประจำซีรีส์ของ Mask Rider Revice นั่นเองนะฮะ ซึ่งนอกจากจะเป็นมือถือแล้วเนี่ยก็ยังสามารถเปลี่ยนเป็นโหมดปืนได้อีกด้วยนั่นเอง แต่เหนือสิ่งอื่นใดฮะเจ้าตัว Gundephone ห้าสิบ นั้นเนี่ยเขาได้ทำการใส่ระบบสแกน Bystamp ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถนำเอา Bystamp ทั้งหมดที่เรามีนะฮะมาสแกนเล่นได้แบบสนุกสนุกเพลินๆกันเลยนั่นเองนะครับผมผมก็เลยคิดว่ามันเป็นของเล่นชิ้นหนึ่งที่ทำลูกเล่นออกมาได้ดูคุ้มค่าเกินราคาที่มันวางขายมากชิ้นหนึ่งเลยนะฮะซึ่งก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากฮะก็ให้พี่แกเนี่ยอยู่ในอันดับที่สี่ไปเลยก็แล้วกันนะครับผมอันดับที่สามนะฮะ ดี เอ็กซ์ Haoken Cross Saber นี่ก็จะเป็นดาบราชันที่ Mask Rider Saber ใช้ในการเปลี่ยนเป็นร่างสุดยอดอย่าง Mask Rider Cross Saber นั่นเอง ถึงแม้ว่าตัวของร่างสุดยอดนั้นเนี่ยคนจะไม่ค่อยชอบกันเนื่องจากว่าเป็นการเอาร่างแรกมาย้อมเป็นสีอวกาศนะฮะ แต่สำหรับตัวของเล่นนั้นเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีพอๆกับงาน Pre-Bandai หลายๆชิ้นเลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวดาบนั้นเนี่ยก็จะมีโหมดเสียงของนักแสดงแถมติดมาให้ด้วยนั่นเอง แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดนะฮะเสียงเอฟเฟกต์แปลงร่างต่างๆเนี่ยนะฮะทำออกมาได้กินใจผมมากจริงๆนะครับผมด้วยลูกเล่นที่ดูคุ้มราคาถึงแม้จะไม่ใช่งาน Pre-Bandai ด้วยแสงสีเสียงบวกกับความอวยที่ชื่นชอบของเล่นจากซีรีส์ของ Mask Rider Saber เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยผมก็เลยจัดให้ดาบ Haoken Cross Saber นี้มาอยู่ในอันดับที่สามไปเลยนั่นเองนะครับผม อันดับที่สอง ดี เอ็กซ์ Arc Driver ก็สำหรับของเล่นชิ้นนี้นะฮะก็จะเป็นงาน Pre-Bandai จากซีรีส์ของ Mask Rider Zero One นั่นเอง ก็สำหรับตัว Arc Driver นะครับผมก็อาจจะไม่ต้องบรรยายสรรพคุณอะไรมากมายนะครับผมโดยลูกเล่นต่างๆที่ทางบันไดได้จับยัดเข้าไปในตัวของเล่นชิ้นนี้นะครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นของเล่น Pre-Bandai ที่ทำออกมาได้ดูคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคามากชิ้นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะและนอกจากนั้นเนี่ยตัวเข็มขัดเส้นนี้ก็ยังสามารถแปลงร่างได้ถึงสองโหมดนั่นก็คือโหมดของ Arc Zero แล้วก็ Arc วันนั่นเองก็เรียกได้ว่าซื้อหนึ่งชิ้นเนี่ยก็สามารถแปลงร่างเป็น Mask Rider ได้ถึงสองคนเลยนั่นเองนะฮะก็คุ้มๆกันไปนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าดูจากลูกเล่นแสงสีเสียงความคุ้มค่าต่างๆแล้วนะฮะผมก็ไม่ลังเลเลยที่จะให้พี่แกเนี่ยมาอยู่ในอันดับที่สองในใจในปีนี้ของผมเลยนั่นเองนะครับผม แล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งของของเล่นที่โดนใจที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ อันดับที่หนึ่งนั้นก็คืออัลติมาเกียเซนเนนพัซเซิลหรือตัวต่อพันปีจากยูกิโอนั่นเองนะครับผมก็สำหรับของเล่นชิ้นนี้นะก็จะเป็นพลาสติกโมเดลที่เราจะต้องแกะชิ้นส่วนของมันออกมาจากแผงแล้วก็ต่อให้มันขึ้นรูปจนกลายเป็นตัวสำเร็จรูปนั่นเองนะฮะแต่ความพิเศษของมันเนี่ยนะครับผมนั่นก็คือในกล่องทางผู้ผลิตเขาไม่ได้แถมคู่มือการประกอบมาให้ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งพอเป็นอย่างนั้นนะฮะก็จะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราเป็นพระเอกมุโตยุกินะครับผมที่ให้เราทำการงมต่อจากชิ้นส่วนทั้งสามสิบสามชิ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ต้องขอบอกเลยนะครับผมว่าเจ้าตัวของเล่นชิ้นนี้นะฮะเป็นของเล่นชิ้นหนึ่งที่ผมเฝ้ารอคอยอยากจะซื้อมาต่อเล่นมากที่สุดในปีนี้เลยนั่นเองนะฮะเพราะว่าอยากจะลองทำการ challenge ท้าทายต่อขึ้นมาโดยไม่ต้องดูคู่มือนั่นเองซึ่งสำหรับความยากของมันเนี่ยก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนั่นเองนะฮะพอต่อเสร็จเนี่ยก็รู้สึกว่าปลื้มปริ่มกับการที่เราได้ต่อมันเสร็จด้วยมือของเราเองโดยที่ไม่ได้ดูคู่มือหรือดูไกด์อะไรทั้งสิ้นนั่นเองไหนครับผมแถมเมื่อเราต่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถรื้อมันออกมาต่อใหม่ได้ด้วยนั่นเองนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าดูจากลูกเล่นความคุ้มค่าความยากความอยากซื้อมาต่อผมก็เลยขอยกให้เจ้าตัวต่อพันปีนี้เนี่ยเป็นของเล่นที่ผมชอบมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เลยนะครับผมก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับคลิปจัดอันดับของเล่นที่ชอบในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะฮะแล้วสำหรับทุกๆคนล่ะฮะมีของเล่นที่ตัวเองรู้สึกว่าชื่นชอบมากเป็นพิเศษอยู่บ้างหรือเปล่าเอ่ยก็ลองมาเล่าหรือแชร์ประสบการณ์กันได้โดยคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้ของคลิปนี้ดูนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะก็ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมเอาล่ะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะฮะก็สุดท้ายนี้ผมเองก็ต้องขอสุขสันต์ปีใหม่แล้วก็ Happy New Year ให้แก่คนดูทุกๆคนด้วยนั่นเองนะครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่เอาไว้เจอกันจ้า